สบายดีพี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พอกับเขยหล่ากับลุงเพียนคือเก่าพี่น้องอ่ะลุยเลยลุง
สวัสดีครับมาเด้อพี่น้องเอ้ย้
โอ ย
ของแท้แล้วไหนลองดู
มันมานพี่น้องมันมาน
ชั่วนี่ไง
มามาพี่น้องเก็บเห็ดปวกนำกัน มานอีหลี โอ้ย คอ ดอกหญ้าอีหลีแม่มันตกน้ำบ่ลุง
นี่มันหัก
บ่ได้ตกบ่ ให้ลุงเก็บเนาะเฮาสิเบิ่งกล้องอย่ามันลายพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ ค่าห้างๆก็มันราคาถูกเนาะ อ้าวลุยลงลุย ม่วนๆเลยนี่โอ้ยเห็ดอิหยังคืองามแท้นี่ งามบ่ลุง
ครับสวยสุดๆเลย
สวยสวยสวยพี่น้อง
จุดๆๆแต่ทีนี้มันอยู่เลาะฝั่งนะพี่น้องเอ๋ยกลัวมันจะ ตกทั้งคนนี่แบบเสี่ยงเลยนี่โอ้
มองเขาเก็บนะพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้ออันนี้ พี่
ต้องใช้ท่าพิสดารพี่น้องเอ๋ย
พี่ลุงพี่น้องเอ้ยน้ำเต็มอยู่ นี่
ของแท้นะครับไม่ใช่ของปลอม
นี่งาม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  ป๊าดอกใหญ่เลยลุง นี่พี่น้องดอกใหญ่ เป็นอะไรลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสวยงามก่อน
เดี๋ยวให้มันสวยงามอีกอ่ะจัดไปเห็ดงามก็ต้องเห็ดให้มันงามเนาะ ยาวเลยเหรอ จัดไปต้องจัดไป เลี้ยงให้มันสวยงาม
หาที่ยืนก่อนเด้อ
โดยโดย ระวังตกเจ้าของง่ายตกน้ำเด้
มันจะลงไปทั้งคนนะนี่ โอ้โหนู่นอ๋อเพื่อนเราไม่เป็นไร
กินน้ำกัน
มาเสนา โอเคอ่าเดี๋ยวมีส่วนร่วมให้มีส่วนร่วมหน่อย
เขาเป็นคนเผาให้เฮา
ใช่
อือหือไป พี่พี่น้อง อ่ะลุงอ่ะผมใส่บ่ได้
ไปโดนอะไร โดนรากบ่
โดนหากไม้บ่จัก
โอเคขนาดนี้
โอ้ยมัน บ่ได้ว่าโอเคเลยลุงว่ามันสุดงามเลยเด้ฮะ
อืมเนี่ยที่มาเห็น
ปีนี้ได้เก็บแต่เห็ดงามๆบ่ได้
ถ้าไม่มาเนี่ยไม่ได้เลยนะนี่ ว่าแล้วมันต้องออกมาเช้าเห็นมันแค่สองกระจุบเอง
แมนมันเป็นหมู่ใหม่เด้อันนี้
อืมโอ้หัก
มันเป็นหมู่ใหม่
ทำยาวเกินดินทราย
โดย
ที่ไทยก็มีแต่อย่างนี้แหละ
อืม
ทำอยู่ตามดินทรายนะ
โดย
เพราะว่ามันสวยเนาะ
มันสวยผม
เพราะพอตะปลูกมันทำรังลึกแบบที่ไทยมันไม่ใช่นะ
นี่ลุงนี่ อืม โดยงาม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 
เช้าเลยไม่ได้ดูทางฝั่งนี้เลย
โดย
ดีแล้วเรามี เวลาตอนบ่ายด้วย
โดยพี่แม่งเอาไม้นี่ก็เต็มอยู่มาแล้วจะเอา
ขึ้นไปเรื่อย
ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ น้องเอ๋ยขึ้นไปเรื่อยๆพี่
ๆงัดทั้งงัดพี่น้องเอ๋ย
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งง
ยิ่งกัว่าหน่อไม้อีก
ด มอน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 
แต่สินแล้วก็มาปลูกแต่เห็ดไว้นี่ นี่ค่ะ
พี่น้องเลย
เอาแบบหล่อๆนะช่างภาพ
โอ้ย
เอาแบบหล่อๆนะ
รอๆเนาะ
เอาแบบเป๊ะเลยนะช่างภาพนะ
จัดไป จัดไปลง
หาทางขึ้นเลยเด้อพี่น้อง
<laughs>
ขึ้นจากฝั่งไม่ได้
ทั้งพี่ก็มีลุงนี่เห็นบ่
ครับ
กำลังออก
นี่เดี๋ยวเรามาเหยียบ
โดย
อ้าวเปิดชม
เปิดเลย
ตัวเนี้ยโคตรงามเลยเนี่ย คักเลยขนาด
โอ้ใช่ลุง
นี่
ยังงามเลยเนาะ
เห็นบอลเลย
อ๋อ
ยอด พี่น้องเลย โอ้อยู่บนโคนนี่ก็สวยเหมือนกันเนี่ย
อืมเบิ่งนี่นี่ลุงนี่
นี่มันกำลังแตกเลยบ่าวเอ้ย
โดย งามๆเลยเนาะลุงเนาะ
อืมอันนี้อะไรมารับประทานเพื่อเราแล้วนะ มาเทนากินเลย
ผมกับบ่ฮู้คือกัน เมนูได้ก็แซ่บหมด
ฮะ
แต่เราได้กินตลอดเด้
อืมมันเลยเริ่มเริ่มเบื่อนี่บอก
เมนูเออ แม่นเมนูได้ก็แซ่บหมดเรื่องแซ่บนะ เพราะเรา
ล้างเสร็จแล้วกินสดเหรอ กล้ากิน
เห็น
กล้ากินไหม
เห็นเขากินสดอยู่ผมบ่กล้ากิน
บอก ไม่ถ้านอกน้ำแข็งน่าจะ
โด
work นะนี่ ตุ้มๆเนี่ยล้างให้สะอาดแล้วนอกน้ำแข็งไว้
มันกรอบบ่
แช่น้ำเกลือครับผมให้มันกรอบ
อืม
นอกน้ำแข็งไว้น่าจะ work
โดย
สำคะน้าแหละมั้งดูไปนี่
กรอบๆเลย
กรุบๆเลย เอ้น้อง ทำแรงไม่ได้ครับ
ทำแรงแตก
หักเลย
มวนๆพี่น้องมวนๆเนาะ ปะ งัดเป็นงัดลง คักเนาะลุงเนาะ
สนุกเลยครับผมพี่น้อง
สนุกเลย
ยาวสวย ครึ่งหนึ่งนั่นนี่
ได้แต่ละครึ่งบ่
ครับห้าสิบห้าสิบเอง
อืม ได้ทีละครึ่งพี่น้อง
ครับเหมือนที่เรา นั่น เป็นทราย เรื่อย
โดย
แสะขึ้นมาเรื่อยๆแหละ เพราะงั้นกลัวมันจะหลง อ๋อติดรากไม้
โอ้งามงามมะลิพี่น้องงามยาว ยาวงามมะลิ
อ๋อติดรากไม้
สะออนพี่น้องสะออนผู้ โอ้ย เป็นคือคันบอกว่าอีกลูก เนาะ
ห้าสิบห้าสิบเอง
อืม ยาวเป็น คือ โดยโอ้ย มาลงมา
ก่อนนะคะมีกล้องเราบางเหยียบ
อืม
เห็ดนะ
เหยียบเห็ดในลูกแล้ว ก็ออกงามมะลิโมนี่ มันก็เป็นเรียนอยู่เนาะ
ครับ
เรียนเป็นแถวเลย เลิกขนาดพี่น้องเห็ดก็งามมาลี หัวงามงาม ปู คันที่จับมาปูปูมันอยากขาดเด้
มันจะหักด้วยนะ
อืม
แต่สลัดดินนิดเดียวก็ยังจะนั้นแล้ว
ยังสิหัก
ครับ
แป๊กโลด
แอกเลย
เอาทางไหนก่อนลุงเออนี่นี่นี่ เอาทางไก่นี่ก่อนลุงเนาะ
หมูเพื่อนเรามากินแล้วนี่
โอ้ย
นู่นไปลามไปถึงนู่นเลย
เออเมียนนั่นแล้วเลี้ยวเห็นแล้ว
เห็นบ่
มาเลยต้องไปเอา มันหมูใหญ่ได้ลุง
ครับ
มันเป็นไปบ่
โอ้นี่สวยแท้
เออนี่แหละ มันบ่เป็นไปได้แต่ว่าสิออกกระจุกเอายำมาตีลูกมันยังไว
มันคือมันหักดิปาดถูกเกิน
กระตานะ
โอ้โหของแท้
นี่งามงาม อันนี้เด็ดเอาเลยเนาะลุงมันเป็นดอกเลย
ครับเป็นดูประเด็นเอา
เด็ดเอาเลย
ค่อยๆด้วย
ใช่ลุงได้แทน เอาพี่ซะ โอ้
นี่นี่
ใช่ลุงน้ำโอ้ย คัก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 เอา งัดเป็นงัดพี่น้องงัดเป็นงัดมวนเป็นมวน ปลาโต โอ้ โอ้ คันเคยอยากถอดปัญญามันขาด
อ่าเก็บแนว
โอ้ ยาวงามมาเลย
ด้วยเก็บด้วย
ยาวอลีแต่บ่ได้หอดห่างมันดอกพี่น้องมันยาวอลีเห็ดนะเนาะ
นี่อีกเยอะนะนี่เหลืออีกเยอะนะนี่
โดย เห็ดมันยาวอลีเนาะลุงเนาะ นี่
สี่
สี่อัน โอ้ยใจเย็นๆลุง ตกตะฟังหวยได้
อาบน้ำเลยเนี่ย
<laughs> โดยบ่ได้ลกงมได้
ไม่เป็นไร ยอมเออยอม
<laughs> ยอมบ่
ยอมตก มีปัญหาพี่น้องเอ๋ย
เพื่อน
ยอม
เพื่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ครับผม ทำได้ทุกอย่างไม่มีปัญหา
ทำได้ทุกโอ้ยลุง ปาโต คือเบิ่งดูลุง
เกินแน่เนี่ย
เออเบิ่งดูเอาเอาดอกเดียวดอกดินี่นี่ดอกดิ
โอ้เกิน
เกินบ่ลุง
ของผมคืบน้อยนิดเดียวด้วยล้นเหลืออีกคืบหนึ่ง
ป่าเกือบสองคืบ
ครับ
ไปไปเอาตัวเห็นก่อนลุง เอาตัวเห็นก่อนเนาะ
ครับมันหมดยัง
บ่ได้จังเบิ่ง
มันจะได้เลาะทีเดียว
มันบ่มืดมันบ่มืดเอาตัวเห็นก่อน
เอาไปเห็นก่อนเราจะเดินเหยียบเอา
นี่แล้วคอยหยอกหยอดไปนี่แหละ
ไปข้างล่างเราไม่ได้ดู
โดย คอยหยอดหยอดไปก่อน เอาตัวเห็นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเอาตัวนี้ก่อนลุง นี่
ของแท้เลยใช่ไหม
ของแท้ของแท้
มีอะไรบดบังไหมไม่มีนะ
บ่มี อาจสิขี้ดินนะหรือบดบัง งัดขึ้นมาอาจสิเพิ่ม ตัวนี้อาจสิบ่เลิกปานใด
อือฮึมันเริ่มอยู่นั่นแหละ
ผมว่า เออมันดินแข็งแน่นะ
มันแข็ง
มันอันนั้นมันตะพังเด้
ครับ
มันก็สิลึก เออ
อ่าโชว์แล้ว
อ้าว
เอาไหนคอหักสมองแตก
นี่บ่เป็นหยังเก็บโลดลง อึบ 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 โอ้ตัวนี้ขึ้นบ่อยากได้
นั่นแหละ
ใช้อีก ผู้ผู้อันหนึ่งลง เอามาเลยเก็บมาเลย
นี่เนาะโอเค
โดย อาจสิมีอยู่บ่จักเลยบ่เห็นมันก็อย่า เอาตัวเห็นก่อนเด้อ อันเดียวบ่ลุง
เดี๋ยว
อืมอันเดียวกับ
ห่างไกลความเจริญ
งามคือเก่า
มาเที่ยวอะไรกันนี้
โดย พี่พี่น้อง
รากไม้ ได้ไม่ถึงห้าสิบเลยเนี่ย
อืม
เพราะว่ารากไม้เยอะ
โอ้พอดี ได้ประมาณห้าสิบพอดี
อ่ะ
พอดีแหละซ้ำนี่โอ้ตัวนี้บ่ฮอด
อ่า
ห่างไม้หลายบ่ลุง
ยังมียังครับมันติดรากไม้อันนี้ยังก็
ยาโอ้ยพอดีพอดี
อืม ไหนเซเวดูอีกสิพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งแน่ โอ้ยอันจะแม่นว่างาม งามมาเรียรอ หาคู่มือก็ได้คู่มือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ใครจะว่าเราได้เห็ด เห็ดนั่นจริงนะเห็ดปลูกจริงนะเนี่ย
เห็ดบ่ได้ปลูกได้พี่น้องเอ้ยเห็ดของแท้เลย ของแท้ของแท้งามแท้งามว่า งามขนาดเลยพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งอีกหาอีกเนาะ เฮายังบ่ทันได้เมื่อง่ายๆลุยกันต่อไป
หัวมัน
นะ โอ้ตัวนั้นมันถือผ่านการถือเสียมมาแล้ว
บอก
โดย
โอ้ โอ้อยากนั่นดิตัวนี้
ยัง
ดินเหนียว
ดินเหนียวได้ห่างไม่ก็หลาย
รากไม้ เข็มเด้ตัวนี้ ก็โอเค
โอเคอยู่ งามเลยนะ มีแต่ตัวงามๆโลดขอแต่ว่าได้แล้วงามหมดโลด
อืม
เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขอแต่ว่าได้นะงามโลด นี่ จึบจึบโอ้ย เก็บแล้วเก็บอีกพี่น้องเอ้ยวังเช้านี่ก็เก็บ วังเช้านี่ก็บ่เช้าเลยตอนดึก ตั้งแต่ตีสาม
อืม
อย่าว่าเช้าก็บ่แม่นเนาะ
ครับ
แต่กลางคืนเลยตั้งแต่ตีสาม โอ้ ลุงเพิ่น เพิ่นอยากยอมเลยเด้เพิ่นว่า
เก็บไว้ให้มัน
บ่าวเอ้ย
เก็บไว้ให้มันเยอะก่อน
ลุงเริ่มจะ แขนปวดแล้ว
อืมไม่เป็นไร
แขนสิปวดแล้วคนว่า
เราไปสู้
บ่ปวดเห็นกระมวลนะลุงเนาะ
ครับ
พี่น้อง มันก็สิอยู่แถวนี้แถวใบตอง ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย ม่วนอะไรหรอ
ทำแรงไม่ได้นะเราต้องทำเหมือนทหารทหารราบนี่เด้
อืม โน
เราเพิ่งออกบุยเห็นเหรอ
ไม่
เราทำตัวเป็นทหารราบแล้ว ไหนเมื่อกี้
ขอบคุณหลายๆเด้อเห็ดปวก
ชุบ นี่
ออกมาให้เก็บหลายมือเลยเนาะ
ยัง
ขอบคุณเห็ดปวกทุกทุกดอกที่ เฮาได้เก็บเนาะทุกๆจูมทุกๆอัน
ยังอยู่เหมือนเดิม ครับ
ขอบคุณหลายๆเก็บมานี่หลายมือแล้วเนาะลุงเนาะ
ครับ
ตั้งแต่วันที่สิบห้า มื้อนี้วันที่สิบแปด
อืม
สิบเก้า ยังได้เก็บอยู่มาในหลี
เรียกว่าเห็ดออกเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
แมนจนวันที่สิบเก้าแล้วยังได้เก็บโอ้ย ขอบคุณหลายๆเป็นอาทิตย์เลยซ้ำวะ หกห้าหกมื้อเลยเจ็ดมื้อเลย เก็บตลอดเลย พี่พี่น้อง วันที่ สิบเก้าวันที่เก้าสิบเอ็ดออกไปเรื่อยๆแล้วเนาะ
ครับ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามออกเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เป็นเดือนไปเลยพี่น้องพี่
อืม
พี่พี่เห็นบ่
ครับนี่
เต็มเลยลงเลยเนาะ อืม
ทำแรงไม่ได้ตรงนี้พี่น้อง
โด
ต้องค่อยๆ กวาดเอาดู
งัดเป็นงัด
เราเดินทุกวันนี้มันก็ออกทีละนิดทีละนิดแล้ว
อืม เทอละนิดแต่ว่าแต่มันมันหลายหมู่มันก็ได้หลายแต่มื้อนี้บ่เทอละนิดได้
<laughs>
เทอละใหญ่แล้วได้ มีบ่ลุง ถือว่าหมู่ใหญ่ได้นี่ก็เนาะแต่ว่าสามเถื่อเก็บเลย
ครับ อืม ก็โอเค
อืม ที่แท้มันก็บ่ได้หมู่น้อยหมู่ใหญ่
รอบที่สามแหละ
อืมตอนผมมาเก็บแต่เฮิงยังว่าจนมันเป็นจูมใหญ่เลย
อืม
เก็บสองรอบปานน่ะก็ได้
น่ะ
เป็นดอกเป็นจูมเลย อันนี้
สวย
เก็บ สวยๆเลยนี่ อวบอยู่นี่
อืม
ผัดกินกระแสบ
สั้นแต่ว่ายังอวบอยู่พี่น้องนี่
แมน
โอ้ย
งามๆกำลังว่านะเดียว
อ้าว ห้าสิบห้าสิบรากไม้มันเยอะ
แมน
บอกแต่มันยังไม่ออก
นี่ห้างอันนี้นี่เนาะ
ครับเนี่ย
ใหญ่เต็มเลย
ใยมันหากิน
อ่า
แล้วเราแสะยากด้วย
ใช่ยากมันอยากแตกพร้อมได้เห็ดก็ได้อ่ามันหัก
มันหักไง บอกนะห้าสิบห้าสิบเดียว
มันงัด อ่าขยามัน งัดดินขึ้นมายากว่าแล้วก็ได้ ดอกปลูปลออยู่พี่น้อง โอ้ยอันจะเป็นว่างาม ปีนี้เก็บเห็ดปวกม่วนอะไร
อิจฉาแล้ว เห็ดอะไรมาออกแต่ได้แต่สองคนเนี่ย
แม่นเขาเจ้ามาหากับบ่ได้เนาะได้แต่หน้ำไม้กลับไป
อืม อืม
ของเฮานี่โอ้ยเห็ดเน้นๆโอ้ยพี่น้องม่วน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  งามๆเลย
มา นี่ เรียบร้อยแล้ว
จับไปเลย
อาชีพเรียบร้อยแล้วป่ะ
เอาลุง
เอาเห็นแล้วทีนี้เปิดมาเห็นเลย
โดย
อันนี้ก็เริ่มต้นชุด
เอาเริ่มต้นทางนั้นบ่เอาเริ่มต้นทางนั้นก็เริ่ม
แค่สองดอกเดี๋ยวรอรอสักครู่
โดย
ไม่ต้องรีบนะพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยว เดี๋ยวจะ ชวบ
พี่น้องเพิ่นว่ารีบๆเลยเพิ่นว่า
อ๋อรีบเลยป่ะอดใจไม่ไหวแล้วใช่ไหม
แมน แมนยันคนอื่นมาเห็นเอารีบลุงรีบ จัดให้บึ๊บบึ๊บเออ เออ
อ้าวมาสินโชว์เขาหน่อยสิไหน
ยังบ่ถึงนี่ ยังบ่ถึงอันนึง
โอ้ย นี่
ยังบ่ถึงอันนึงลุงนี่
นี่
เออพ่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 อบ่ต้องเอาขึ้นมาดอกบัด
นี่ โชว์ มีเข็มด้วยมีเข็มด้วย
เข็มไว้ให้มันใหญ่ซะ มันหน่อยเกิน
มีเข็มด้วย
โอ้ยมันเห็นให้เฮาเลยเอาเนาะ
อ้าว
เขาให้เฮาเอาเด้นี่
ใช่
เพิ่นยังสิบ่เอา
เขาจะเสียดาย
โอ้บาดเฮ็ดอะไรนี่ลุง
นี่แหละ
ทางลมบ่อ้าวบ่แล้วจังให้ลุงเฮ็ดใหม่
นี่ต่อตรงนี้
โดย อ้าว ผมเราเห็นแต่อันเดียว
โอ้
หักอีกแล้ว
เสียดายเปิดสูบเหมือนกันนะเมื่อเช้านี่
อืม
จะว่าเรานั่นเองเนาะลำเอียงอีก
อืม แมน
ให้แล้วไม่เอางี้บ่
หน่อยใหญ่เอาหมดพี่น้องเลย ว่าแต่เฮาเห็นเนาะ เพราะว่าเพิ่นออกให้เฮาเอาเลยเด้ให้เฮาเอาไปกินเลยเนาะ
ครับไงก็เป็นของเราแล้วเนาะ
เฮาก็เอาหมด แมนคันเห็นเลยแสดงว่าเป็นของเฮาหมด
ขอ ใช่
น้อยก็เอาใหญ่ก็เอา
น่ารักดีนะขนาดนี้
อืมพอเหมาะหรือแข็งขนาดได้เนี่ยนี่นะ
อ๋ออันนี้กำลังแซ่บครับ
โดย
นะ แซ่บเวอร์เลย
เอ้ยนี่ งามงาม นี่พี่น้อง ปาดโต อย่างงามเลย ผลงานเฮามื้อนี้พี่ โอ้ยมาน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 พี่น้อง เกือบเต็มกระตามื้อนี้ก็เนาะลุงเนาะ
เวียนมาทางนี้ดูหันหันไปได้เดี๋ยว
เกือบเต็มตะกร้าเนาะ
นั่นแหละ ครับผม ก็โอเคพอได้กินอยู่ครับผม
อืม พอได้กินพอได้กินพี่น้องนี่ งามๆเลยได้มีแต่อันงามๆได้พี่น้องเลย
อืม
โอ้ยอยากขายได้เนาะ
นี่ยกให้ดูถ้าไม่เชื่ออันนี้เพราะมันซ้อนมันยาวนะพี่น้องขาเนี่ยนี่
แต่บ้านเฮาเฮ็ดลาย เออ
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าเราเรียกนั่นนั่นอีกก็
โอ้ ยาวอะไรเนาะลุงโซ่ๆเบิ่ง
ครับนี่ อ่ะพ้นไหม เกือบพ้น
อืมเกือบเนาะ
ครับเห็นไหมนะ
เกือบเลยโอ้ยยาวคักยาวแน่มันมันพี่น้องคลิปนี้ก็ลาก็เด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี
อืม